อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจัดพิธีตักบาตรมหัศจรรย์คำชะโนด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รูป เนื่องในวันออกพรรษาปีที่สาม ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายข้าวสาร ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีบรรพชาสามเณรต้นแบบความดี ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ในนามของสมาคมธรรมกายาอินเตอร์เนชั่นแนลเมดิเทชันจัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และที่วัดภาวนามอนทรีออลประเทศแคนาดาจัดงานบุญทอดปฐมกฐินสร้างวัดไทยแห่งแรกในมอนทรีออลติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงของรายการ DMC News ค่ะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับดิฉันปริชาติและคุณเชือกโชติช่วยค่ะ
ครับทักทายคุณผู้ฟัง ดี เอ็ม ซี ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ครับ
ค่ะ และวันนี้เราทั้งสองคนก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนอกันเช่นเคยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีได้จัดพิธีตักบาตรมหัศจรรย์คำชะโนด แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รูป เนื่องในวันออกพรรษา ซึ่งได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วค่ะ
ปัจจัยไทยธรรมส่วนหนึ่ง
สำหรับพิธีตักบาตรมหัศจรรย์คำชะโนดสองพันห้าร้อยห้าสิบหกรูปในปีนี้
สมทบช่วยเหลือถวายในการ
ได้รับความเมตตาจากพระครูยานวิโมกข์เจ้าคณะอำเภอโนนสะอาดเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากนายขจิตชัย
จัดงานในครั้งนี้ ได้รับการอนุเคราะห์จากวัดพระ
ทุกปี
นิคมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่าย
และผมมีความเชื่อว่า
ท่านวิเชียรขาวขำ
ฆราวาส ได้รับเกียรติจากนายไพฑูรย์จิตสุทธิผล
และการท่องเที่ยว
นายอำเภอบ้านดุงเป็นผู้แทนกล่าวรายงาน นายประเวศรัตนวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสาม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงสำหรับโครงการตักบาตรมหัศจรรย์คำชะโนดได้ริเริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อวันออกพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดสิริสุทโธ บริเวณลานหน้าคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หลังจากการจัดงานปีแรก ทางคณะกรรมการจัดงานได้สรุปความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า พิธีตักบาตรวันออกพรรษาควรจัดสืบทอดเป็นประเพณีบุญทุกๆปี โดยในปีนี้ได้จัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้ว และจะจัดต่อไปทุกๆปี
ครับการจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะพระ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รูปในวันนี้นั้น เราก็จัดขึ้นเป็นปีที่สามแล้วนะครับ เราเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะโดยการริเริ่มของท่านสสขจิตชัยนิคมนะครับซึ่งท่านเล็งเห็นว่าอำเภอบ้านดุงเรานั้นมี คำชะโนดนะฮะซึ่งเป็น สถานที่ที่ชาวอำเภอบ้านดุง ให้ความเคารพนับถือนะครับเราก็เลยคิดว่าการตักบาตรเนี่ยนะฮะตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ย ซึ่ง ช่วงจังหวะเวลาเนี้ยมันก็จะต่อเนื่องจากการ ดูบั้งไฟพญานาคที่หนองคายนะฮะนักท่องเที่ยวที่มาดูบั้งไฟในคืนนั้นแล้วเช้าขึ้นก็จะได้มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนะครับนอกจากที่จะมาได้ดูบั้งไฟแล้วก็ได้บุญกลับไปด้วยแล้วก็งานนี้เนี่ยเราคิดว่าจะจัดให้เป็นประเพณีของอำเภอบ้านดุงต่อไปนะครับเราจะจัดทุกปีนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ ในเรื่องการท่องเที่ยวด้วยและในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยอีกอย่างหนึ่ง
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ตักบาตรมหัศจรรย์ปีนี้เป็นปีที่สามซึ่งเป็นแนวความคิดที่ ที่ดีมากๆในการที่จะมีประโยชน์หลายอย่างประการแรกก็คือประโยชน์ในเรื่องของการที่เป็นเป็นคุณของประเทศก็คือเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ประเทศของเราต่อไป ประโยชน์ประการที่สองก็คือเป็นการทำบุญให้ลูกให้หลานได้เห็น เพื่อที่จะให้เขานั้นได้เห็นการทำคุณงามความดีเพื่อที่จะจรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไปซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่สามซึ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีและผมก็คิดว่างานนี้จะเป็นงานที่เป็นประเพณีของชาวอำเภอบ้านดุงและเป็นประเพณีของชาวจังหวัดอุดรธานีต่อไปในวันข้างหน้าครับและเป็นโครงการที่ดีมากที่เราคงจะต้องช่วยกันรักษาและก็สืบทอดในสิ่งนี้ต่อไปครับ
สำหรับพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้เพื่อให้เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวจังหวัดอุดรธานีและการจัดตักบาตรครั้งนี้ยังเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชารักษาวัฒนธรรมชาวพุทธและที่สำคัญได้นำปัจจัยและข้าวสารอาหารแห้งบางส่วนนำไปช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดอุดรธานีและนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หลายๆจังหวัดได้ประสบภัยอยู่ในขณะนี้โดยวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อให้ชาวพุทธได้ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามโดยครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายอาทิองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วงองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองส่วนราชการในอำเภอบ้านดุงเด็กดีวีสตาร์พ่อค้าแม่ค้าประชาชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นต้นค่ะ
ด้วยงานประเพณีครั้งนี้เนี่ยโดยเฉพาะในเขตอำเภอบ้านดุงที่เราเป็นรับผิดชอบนะในฐานะ ที่เราจะทำให้ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประเพณีของระดับประเทศไทย เพราะคำชะโนดของเราเพราะนั้นเห็นพี่น้องพุทธมามกะมาวันนี้แล้วก็ ตื้นตันใจ ในขณะที่พิธีกรของเรามาจากวัดใหญ่ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ก็สมบูรณ์ สิ่งที่ให้บรรยากาศในวันนี้นี่ไม่มีแดดไม่มีฝน ไม่มีแดดทั้งๆที่ทางกรมอุตุเขาบอกว่าจะมีฝนมา ปีนี้สมบูรณ์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหญ่กับคณะกรรมการทางฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างสูงยิ่ง
ต้องขออนุญาตกราบเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ให้ถือว่าหลังเทศกาลออกพรรษาหนึ่งวัน คือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมของทุกปีนั้น ประเพณีของพี่น้องชาวบ้านดุง ชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นประเพณีตักบาตรมหัศจรรย์คำชะโนดแห่งนี้ นะครับ ขอให้ทุกท่าน ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับ มาดูความมหัศจรรย์ของคำชะโนดนั้นเป็นมาอย่างไร ขอให้ท่านได้มาดูด้วยตัวเอง ได้มาร่วมกันทำบุญ เรายินดีสนับสนุนงานซึ่งเป็นงานประเพณีของพี่น้องชาวไทยพุทธนะครับ ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้มาดูความมหัศจรรย์ของคำชะโนดแห่งนี้ครับ
ทางด้านของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าถวายข้าวสารครับ ภายในงานพระสุภโชคสุภโคนำสาธุชนผู้มีบุญสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและเจริญสมาธิภาวนาทำใจให้ผ่องใสไว้ที่ศูนย์กลางกายเมื่อพร้อมทั้งกายและใจกันแล้วจึงได้พร้อมใจการประกอบพิธีอัญเชิญพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายข้าวสารและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญข้าวสารเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวถวายไทยธรรมกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายข้าวสารและพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องและกล่าวอนุโมทนาบุญกับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้
เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่ธุดงคสถานล้านนา ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรต้นแบบความดีสากลค่ะ ภายในงานนาคลูกแก้วในชุดสีขาวบริสุทธิ์พร้อมด้วยคณะผู้ปกครองและคณะเจ้าภาพได้เวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์เพื่อแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย จากนั้นคณะเจ้าภาพและผู้ปกครองพร้อมกันที่สภาธรรมกายล้านนา ก่อนที่นาคลูกแก้วจะได้เข้ารับผ้าไตรคุณธรรมจากท่านเจ้าภาพและประกอบพิธีกล่าวคำขอขมาผู้ปกครองและหมู่ญาติในสิ่งที่เคยกระทำผิดพลาด และเพื่อการบวชในครั้งนี้ให้บิดามารดาได้บุญมากที่สุด จากนั้นผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรแก่นาคลูกแก้วด้วยความปลื้มปิติและซาบซึ้งใจ ที่ได้เห็นลูกชายได้เป็นสามเณรสืบทอดพระพุทธศาสนา ต่อมาเป็นพิธีบรรพชา โดยมีพระครูโสพลประภากรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันทรายเป็นพระอุปัชฌาย์และในโอกาสนี้ท่านได้กล่าวให้โอวาทว่าขอให้สามเณรได้ประพฤติปฏิบัติเป็นสามเณรต้นแบบที่ดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงศึกษาธรรมะเพื่อพัฒนาตัวเองนั่งสมาธิและเป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้ปกครองและสาธุชนทั้งหลายพร้อมทั้งนำความดีที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ไปขยายผลต่อในโรงเรียนเพื่อให้เพื่อนๆได้ตั้งมั่นอยู่ในความดีและมีคุณธรรมเช่นเดียวกับที่สามเณรเข้ามาอบรมในครั้งนี้ จากนั้นคณะผู้ปกครองได้พร้อมกันอธิษฐานจิตถวายบาตรและไทยธรรมแด่สามเณรใหม่ก่อนที่สามเณรจะได้ให้พรสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ปกครองและสาธุชนผู้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งโดยหลังจากนี้สามเณรก็จะได้ปฏิบัติกิจวัตรของสามเณรศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งสมาธิฝึกนิสัยความดีสากลห้าประการในเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบความสุภาพความตรงต่อเวลาและฝึกสมาธิให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปและเป็นเนื้อนาบุญที่น่าเลื่อมใสของญาติโยมสาธุชนต่อไปค่ะ
ทางด้านของศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรีก็ได้จัดโครงการบรรพชาหมู่สามเณรยุวธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบ ครับ สำหรับโครงการบรรพชาหมู่สามเณรยุวธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบ จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนชายในพื้นที่ได้ใช้ช่วงเวลาปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ด้วยการมาฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นเยาวชนคนเก่งและดี นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวัฒนธรรมชาวพุทธฝึกการนั่งสมาธิโดยภายในงานมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเจ้าภาพผู้มีบุญในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการมาโนชเสมาชัยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอุบลวรรณามาเป็นประธานในพิธีและให้การสนับสนุนโครงการบรรพชาหมู่สามเณรยุวธรรมทายาทในครั้งนี้ ด้านผู้ปกครองต่างกล่าวว่าดีใจเป็นอย่างมากที่สามเณรลูกชายได้บวชในโครงการนี้เพราะเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ที่จะได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เป็นประโยชน์ด้วย
และที่ผ่านมานะคะทางมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายได้มอบกระเช้าแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเจ็ด ปีก้าวสู่ปีที่ สิบแปด ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายได้เดินทางไปมอบกระเช้าดอกไม้และสื่อธรรมะ เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเจ็ด ปี ก้าวสู่ปีที่ สิบแปด โดยมีคุณกรรณิกาวิริยกุล บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เป็นผู้แทนรับมอบ ซึ่งในโอกาสนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกาย ได้กล่าวแสดงความยินดีและขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ที่ให้การสนับสนุนและประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆของทางวัดพระธรรมกายมาเป็นอย่างดี อาทิโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดหนองคายเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ปีที่สอง โครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยเป็นต้น
หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่วันนี้ก็มีอายุ ครบ สิบเจ็ด ปีแล้วก็ขึ้นปีที่ สิบแปด ไม่ใช่แต่เฉพาะความเป็นหนังสือพิมพ์เท่านั้น แต่เนื่องจากว่าเราเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยนะคะ ทั้งในฐานะคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธและทั้งในฐานะสื่อเนี่ยนะคะ เราก็ได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใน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 หน้าที่ของสื่ออยู่แล้ว ดังนั้นเราก็มั่นใจว่าอะไรก็ตามที่ เกี่ยวกับการใช้สตินะคะมันต้องใช้ในในหน้าที่การทำงานสื่ออย่างมาก ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่เฉพาะข่าวเท่านั้นที่เราเราเรา เผยแพร่ พระธรรมคำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ แต่ในหน้าที่ในทุกลมหายใจเราก็ทำอยู่แล้ว แต่ถ้ามีองค์กรต่างๆที่มานำเสนอหรือต้องการประชาสัมพันธ์ความเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ยินดีอะไรเงี้ยนะคะ แต่ในฐานะสื่อเราคิดว่า พระธรรมคำสั่งสอนนะคะ สติสมาธิสัมปชัญญะอะไรทุกอย่างมันใช้ได้อยู่แล้ว เพียงแต่เราจะใช้ไปในทางไหนเท่านั้นเอง
เราไปร่วมรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันกับยอดกัลยาณมิตรในต่างประเทศกันบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง ซึ่งในวันนี้เรามีกิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขาโซนอเมริกาที่วัดภาวนามอนทรีออลประเทศแคนาดา ส่วนโซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ติดตามได้ใน World News ครับ
คณะสงฆ์เจ้าหน้าที่และสาธุชนวัดภาวนามอนทรีออลประเทศแคนาดาโดยการนำของพระอาจารย์ชาญชัยปิยวาจโกเจ้าอาวาสวัดภาวนามอนทรีออลได้จัดงานทอดปฐมกฐินเพื่อสร้างวัดไทยแห่งแรกในมอนทรีออล โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสอีกสามวัดเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญภายในงานได้มีพิธีสมโภชดวงแก้วสำเร็จโดยเจ้าอาวาสทั้งสี่วัดเมตตาปิดแผ่นทองเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญร่วมกันปิดแผ่นทองและโปรยดอกไม้สักการะดวงแก้วสำเร็จจากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนเพื่อปิดแผ่นทองก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรนพรัตน์รัตนมงคลมาศและกัลยาณมิตรประภัสสรแก้วดีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะแด่คณะสงฆ์สิบรูปภาคบ่ายสาธุชนตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยได้รับเกียรติจากนายณรงค์บุญเสถียรวงศ์อัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงออตโตวาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวเปิดงานส่วนกัลยาณมิตรพันตำรวจโทประทีปกัลยาณมิตรสุธารัตน์เจริญกันเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมทางได้น้อมนำผ้ากฐินทอดถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศเมตตาแสดงธรรมเรื่องที่มาของดวงแก้วสำเร็จและความดีสากลห้าประการพร้อมทางมอบของที่ระลึกแก่ท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาจากนั้นกัลยาณมิตรพันตำรวจโทประทีปเจริญการประธานกฐินได้กล่าวเปิดใจก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้วยความปิติเบิกบานใจที่ได้มาสั่งสมบุญมหากาลทานทอดปฐมกฐินวัดภาวนามอนทรีออลในครั้งนี้ด้านวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ในนามของสมาคมธรรมกายา International Meditation Association ได้จัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยน้อมนำใจให้เตรียมพร้อมรองรับบุญใหญ่ตลอดทั้งวันจากนั้นเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะโดยมีกัลยาณมิตรเฉลิมพลทันจิตเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประธานนำกล่าวต่อด้วยพิธีอาราธนาศีลห้าพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรเขมิกาพีเดอร์เซนและกัลยาณมิตรยุพินไรเพกเป็นตัวแทนนำกล่าวต่อด้วยพิธีตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวสวิตเซอร์แลนด์เข้าร่วมพิธีตักบาตรด้วยความปลื้มปิติในบุญส่วนพิธีภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรเขมิกาพรีเดเซนและกัลยาณมิตรยุพินไรเพกเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินจากนั้นเป็นพิธีมุทิตาสักการะพระเถระจำนวนห้ารูปก่อนที่จะประกอบพิธีมอบของที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับทางวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์จำนวนสองท่านคือกัลยาณมิตรสมศักดิ์จิระและกัลยาณมิตรเจคาดูเล็กคณะสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตแก่สาธุชนผู้มาร่วมงานทุกท่าน
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดนักสร้างบารมีที่ต่างประเทศในทุกศูนย์สาขาทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะและก่อนจากกันช่วงนี้ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆฝากไปถึงท่านชายแมนๆค่ะ โครงการอุปสมบทหมู่ระดับผู้บริหารรุ่นที่สิบเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจสมัครบวชในโครงการโดยเปิดรับสมัครทุกวันอาทิตย์ที่เสาโอ ยี่สิบเจ็ด สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์
และทั้งหมดก็คือข่าวสารงานบุญในแวดวงพระศาสนาที่เรานำมาฝากทุกท่านนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี DMC News หรือสามารถส่งข่าวสารงานบุญมาได้ที่ทาง ที วี DMC News แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
ค่ะและวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันปริชาติแซ่เฮ่พร้อมด้วยคุณเชือกโชติช่วยและทีมงาน DMC News ทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคน มาร่วมงานบุญใหญ่ในวันที่สามพฤศจิกายน นี้นะคะ ก็เป็นวันทอดกฐินค่ะ ซึ่ง บุญทอดกฐินนี่ก็จะเป็นบุญใหญ่ เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว แล้วก็พระภิกษุเนี่ยได้จำพรรษาตลอดสามเดือนนั่งสมาธิ แล้วก็ถือศีลอย่างดี แล้วเราก็มาร่วมถวายผ้ากฐินค่ะ อานิสงส์ในการที่เรามาทอดกฐินนะคะ ก็คือว่าจะทำให้เราผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีทรัพย์สมบัติที่ว่าไหลมาไม่แบบ ขาดพร่องอะค่ะ ก็จะเป็นวันบุญใหญ่มากๆ ก็อยากให้ทุกคนมาค่ะ